สงครามวิถีแห่งราชัน หานาบริเวณกินรัศมีกว่า100 หมีรอบตัวต้วนหลิงเทียนแน่นอนว่ากลืนหูเฟยที่พุ่งร่างออกมาเป็นที่เรียบร้อย เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย พริบตาต่อมามวลพลังสายลมประตูออกลี้ลับต้วนหลิงเทียนย่ำอากาศคราหนึ่งร่างพลันเหินทะยานฉากออกไปด้านข้างฉับไวหลบเร้นกระบวนท่าหูเฟยที่ลงมือซัดมาได้อย่างเหมาะเจาะ หลังจากฉากตัวออกไปแล้วก็ไม่แยแสอะไรหูเฟยสืบไปเพียงหันไปมองหวงต้าหนิวพร้อมยักคิ้วค่อยกล่าวส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดต้าหนิวเดี๋ยวพอข้าให้สัญญาณ เจ้าลงมือได้เลย ตัดกลับมาทางด้านหูเฟยนั้นร่างมันที่ประหนึ่งอสูรกายเปลวไฟอันร้ายกาจหากทว่าลงมือจั่วลมดั่งขวับนำพาให้สายตาทุกผู้คนมึนเหวอไปอยู่บ้าง และในขณะที่ทุกผู้คนคิดว่าหูเฟยต้องหันกลับไปกระโจนใส่ต้วนหลิงเทียนเพื่อลงมือต่อเนื่องนั้นเองผู้คนกลับพบว่าหูเฟยกลับหยุดร่างอยู่ตรงนั้นก่อนจะหันรีหันขวางราวกับสับสนอะไรสักอย่าง แถมลึกลงไปในแววตาของมันยังเผยความระมัดระวังเคร่งเครียดประหนึ่งมันพบผ่านสถานการณ์ไม่ธรรมดา เพราะตอนนี้ในสายตาของหูเฟยนั้นอยู่ดีๆมันก็มาโผล่ในทะเลทรายแห้งแล้งกว้างใหญ่สุดไพศาล ไร้ซึ่งผู้ใดในรัศมีสัมผัสของมันแม้ครึ่งคน นี่มันภาพมายางั้นเหรอ สีหน้าหูเฟยมืดลงทันใดมันรู้ทันทีว่าบังเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แต่ข้ามิอาจจับกระแสพลังผันผวนอันใดขณะเปิดใช้อาคมจารึกหรือข่ายอาคมอันใดได้เลยหรือมีสัตว์อสูรปีศาจที่ปลุกความสามารถแต่กำเนิดได้รุมเล่นงานฆ่ากันนี่คือสมมติฐานแรกที่ปรากฏในใจหูเฟย เพราะเท่าที่มันเห็นภาพมายาที่มันกำลังเผชิญอยู่นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นจากอาคมจารึกหรือข่ายอาคมรวมทั้งค่ายกลออันใดนั่นหมายความว่าต้องเป็นการใช้พลังวิญญาณแขนงหนึ่งอำนาจจิต และตัวตนหนึ่งเดียวในบรรดาจอมยุทธมนุษย์ที่สามารถใช้พลังสร้างภาพมายาแบบนี้โดยใช้พลังวิญญาณย่อมไม่ใช่ใดอื่นนอกจากจักรพรรดิในตำนาน แน่นอนว่ามันไม่มีวันคิดถึงเรื่องเหลวไหลอย่างที่จักรพรรดิเล่นงานมันเด็ดขาด หน้าหัวร่อ จักรพรรดิอาศัยเพียงหนึ่งห้วงคิดก็ดับชีพมันได้ง่ายดายยังต้องมาละเล่นลูกไม้กับมันเช่นนี้เพื่ออะไร ด้วยเหตุนี้ผู้ที่เล่นงานมันสมควรเป็นสัตว์อสูรปีศาจที่กำลังลอบเล่นงานมันอย่างต่ำช้า นอกจากนั้นพลังวิญญาณของสัตว์อสูรปีศาจดังกล่าวต้องเหนือชั้นกว่าหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่7หาไม่แล้วคงมิอาจส่งผลกระทบใดกับมันได้ อย่าได้ใช้ลูกไม้ชะในขณะที่หูเฟยกำลังจะกล่าวว่าอย่าได้ใช้ลูกไม้ชั้นต่ำหากเจ้าเป็นลูกผู้ชายพลันบังเกิดสายลมรุนแรงหนึ่งกันโชกพัดปะทะใบหน้าด้านหนึ่งของมันอย่างแรงนำพาให้หน้ามันมืดลงโดยพลัน เพีย ก่อนที่หูเฟยจะทันได้ตอบสนองตั้งตัวอะไรหน้าซีกหนึ่งของมันก็ถูกตบดังลั่นสนั่นล่าแรงตบยังทำให้หน้ามันสะบัดหันไปทั้งศีรษะมันยังอดไม่ได้จำต้องถมถุยโลหิตพร้อมฟันที่แหลกไปหลายซี่ออกมา พร้อมกันนั้นหน้าของมันก็ปูดบวมขึ้นมาทันที เห็นได้ชัดว่าผู้ที่ลงมือตบมันนั้นหาได้มีแม้แต่เศษเสี้ยวความปราณี ระยำเป็นผู้ใด หลังจากที่หูเฟยผู้ที่ถูกหวดเต็มหนังหน้าจนฟันร่วงสมองเบลอไปวูบหนึ่งถึงคืนสติสีหน้าของมันก็มืดดำปานจันออกมาได้เป็นน้ำหมึกเพลิงระอุของมันลุกโชนขึ้นมาทั่วร่างอย่างเกรี้ยวกราด คลื่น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  พร้อมกันนั้นเองถุงมือวิญญาณที่ไม่รู้ทำจากวัสดุอันใด พลันผุดโผล่จากอากาศว่างเปล่าเข้ามือ มันยกมือขึ้นสวมถุงมือพร้อมตบฟาดกระบวนฝ่ามือออกมาเป็นชุดรอบกายหัดพลังซัดออกระรัวเป็นแพดั่งม่านพลังไร้เทียมทานคลุมคาใบท่าใบไม่ต่างตาข่ายฟ้าฟ้าสวรเป็นการปกป้องตัวเองอย่างแน่นหนา ปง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  หูเฟยตบฟาดพลังฝ่ามือซัดอากาศออกมาชุดแล้วชุดเล่านำพาให้มวลอากาศเหนือฟ้าของมันป่วนปั่นเสียงแตกระเบิดของอากาศสนั่นสั่นไหวจนทำให้ผู้คนหูแทบหนวกแล้ว พลังฝ่ามือขุมหนึ่งยังซัดพุ่งไปถึงหน้าผาขุนเขาทองอำนาจพลังระเบิดสนั่นแถบผาพลังทลายไปหย่อมใหญ่ น่านฟ้า นอกเหนือจากต้วนหลิงเทียนเฉินเหวยและหวงต้าหนิวที่กำลังลอยล่องกลางหาวอย่างเงียบงันโดยไร้ซึ่งความเปลี่ยนแปลงใดๆแล้ว ทางด้านผู้คนทั้งหลายที่ชมมองภาพเรื่องราวอยู่นั้นต่างตะลึงมึนงงสายตาเผยความสับสนประหนึ่งไม่รู้เหนือใต้ต่างงุนงงไม่เข้าใจเรื่องราวใดๆทั้งสิ้น ผู้ใดบอกข้าพเจ้าได้บ้างว่านี่มันเรื่องอันใดกัน ข้าเองก็มิทราบแต่หลังจากที่หูเฟยพุ่งใส่ต้วนหลิงเทียนและลงมือพลาดไปแล้ว มันก็ยืนเหวอหันรีหันขวางอยู่ตรงนั้น ราวมันหาต้วนหลิงเทียนกับผู้อื่นไม่พบ ล้อกันเล่นหรือไรมิใช่ว่าต้วนหลิงเทียนก็ลอยอยู่ตรงนั้นหรือมิได้ห่างไกลจากมันสักเพียงนิดเป็นไปได้อย่างไรที่มันไม่เห็นต้วนหลิงเทียน แล้วนี่ใครบอกข้าได้บ้างว่าหูเฟยทำอันใดอยู่กันกระทั่งหวงต้าหนิวพุ่งใกล้ตัวมันแล้ว มันยังไม่รู้เรื่องอะไร สุดท้ายก็ถูกตบหน้าหันไปเช่นนั้น อย่าได้บอกข้าพเจ้าว่าหูเฟยโคจรพลังผิดพลาด ธาตุไฟเข้าแทรกเสียสติไปแล้ว เหล่าศิษย์นิกายห้าธาตุต่างมึนงงอย่างสมบูรณ์พวกมันทั้งหลายไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากนั้นไม่นานหรืออาจเป็นเพราะหูเฟยเหนื่อยล้าแล้วก็ไม่รู้ ในที่สุดมันก็เริ่มชะลอการตบฟาดของมันลง ต้าหนิวจัดไปต้วนหลิงเทียนมองต้าหนิวพร้อมส่งยิ้มให้ ตาหวงต้าหนิวสว่างวาบขึ้นมาทันใดภายใต้ทุกสายตาที่ชมดูของผู้คนร่างหวงต้าหนิวพลันพุ่งออกไปฉับไวก่อนจะหยุดลงเบื้องหน้าหูเฟยในเสี้ยวพริบตามันยกมือขวาขึ้นมาอีกคราค่อยเหวี่ยงฟาดออกไปอีกครั้งหากทว่าคราวนี้กลับเป็นหลังมือที่หวดออกไปเต็มเหนียว วินาทีนี้เหล่าศิษย์นิกายห้าธาตุทั้งหลายก็แอบซีดฟันมองดูเรื่องราวอย่างลุ้นระทึกไขสันหลังยังหนาวเหน็บเย็นวาบไม่น้อย หลายคนก็อดไม่ได้ที่จะสงสัย หวงต้าหนิวจะลงมือได้สำเร็จอีกครั้งหรือไม่ ภาวะ เสียงดังฟังชัดสนั่นในอากาศเป็นการตอบคำถามพวกมันได้อย่างดี ศีรษะหูเฟยสะบัดหันไปทันใดมันจำต้องถมน้ำลายปนเลือดพร้อมด้วยซี่ฟันที่แตกร่วงอีกครั้งศิษย์นิกายห้าธาตุที่ชมดูอยู่นับหมื่นอดไม่ได้ที่จะร่างสถานขนลุกสู้ หวงต้าหนิวผู้นี้ใช่ลงมือหนักเกินไปหรือไม่ ตอนนี้ใบหน้าอีกข้างของหูเฟยที่แต่เดิมก็ยังคงปกติดีก็เริ่มบวมปูดขึ้นมาอย่างรุนแรงเรียกได้ว่าหน้ามันบวมปานสุกรยากนักที่มองเห็นเขาลางใบหน้าที่แท้จริงการก่อนของมัน ระยำมิว่าเจ้าจักเป็นผู้ใดเจ้าตายแน่ เจ้าต้องตกตายอนาถ หลังจากที่ถูกหวดฟาดหนังหน้าไปสองฉาดหูเฟยคำรามออกมาด้วยโทสะอันเกรี้ยวกราด ตอนนี้เองฝ่ามือของมันยิ่งมายิ่งตบฟาดรวดเร็วขึ้นก่อเกิดลักพลังฝ่ามือหือมาพุ่งออกรอบทิศพักสารกันจนคล้ายม่านแหพลังป้องกันคิดกำบังตัวเองเอาไว้ให้มิดชิดที่สุด บางทีนี่คงเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้มันรู้สึกว่าปลอดภัย เสียงคำรามด้วยโมสแค้นอันเกรี้ยวกราดของหูเฟยย่อมดังลั่นเข้าหูเหล่าศิษย์นิกายห้าธาตุที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดและนี่นำพาความประหลาดใจให้ทั้งหลายไม่น้อย อะไรกัน นี่หูเฟยมิรู้หรอกหรือว่าหวงต้าหนิวเป็นคนทำร้ายมัน เรื่องนี้ยังเป็นไปได้ด้วยหรือมิเพียงแต่หูเฟยมิเห็นการลงมือของหวงต้าหนิวจนถูกตบฟาดไปสองครั้งซ้ำร้ายดูคล้ายมันยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าเป็นหวงต้าหนิวที่ตบมัน มันเสียสติไปแล้วหรือไร ข้ามิคิดว่ามันเสียสติอะไร ข้าคิดว่าดวงตาของมันมืดบอดแล้วมากกว่า ตอนนี้ไม่ว่าใครในบรรดาศิษย์นิกายห้าธาตุต่างก็มองหูเฟยพร้อมอ้าปากค้างทั้งสิ้นพวกมันได้แลเห็นภาพเรื่องราวที่ขัดแย้งกับตันกะของพวกมันนักเรื่องพันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย ยังมีผู้ใดบอกพวกมันได้บ้างว่าที่แท้นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้าคิดว่ามันมิเพียงแต่ตาบอดหูเองก็คล้ายจะหนวกไปแล้วเช่นกัน พวกเราเองก็กล่าวกันตั้งมากมายแต่คล้ายมันไม่ได้ยินแม้ครึ่งคำ นั่นสิข้าคิดว่ายามนี้มันหูหนวกตาบอดไปแล้ว และแล้วหาเหตุใดอยู่ดีๆมันถึงเป็นเช่นนี้ได้กันเล่า นอกจากหูเฟยต้วนลิงเทียนหวงต้าหนิวและเฉินเหวยศิษย์นิกายห้าธาตุทั้งหมดที่อยู่ในที่เกิดเหตุล้วนตะลึงงันไปอย่างสมบูรณ์ใบหน้าทั้งหลายมีแต่ความสับสนเผยออก กระทั่งจนถึงตอนนี้พวกมันก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนเมื่อพวกมันเห็นว่าการเคลื่อนไหวของหูเฟยค่อยๆช้าลงอีกครั้งพวกมันก็หันไปมองหวงต้าหนิวอย่างพร้อมเพรียงด้วยอยากรู้ว่าคราวนี้มันจะทุบตีส่วนไหนของหูเฟย หากทว่าต้วนหลิงเทียนกลับหันมองไปยังเฉินเหวยพร้อมกล่าวถามออกมาด้วยรอยยิ้มเฉินเหวย เจ้าอยากหวดมันบ้างไหม ก่อนหน้านี้เมื่อหวงต้าหนิวพุ่งไปทุบฟาดหน้าของหูเฟยไปจังๆสองครั้งสองคราก่อนจะกลับมายืนที่เดิมต้วนหลิงเทียนก็สังเกตท่าทางกระเฮี้ยนกระหือรือของเฉินเหวยไม่น้อย ตอนนี้ในเมื่อมีโอกาสลงมือง่ายๆอีกครั้งเขาก็อดถามอีกฝ่ายเสียไม่ได้ แน่นอนเมื่อเฉินเหวยได้ยินคำถามสองตาพลันสว่างวูบขึ้นมาไม่ช้าร่างมันก็วูบไปหาหูเฟย ภายใต้การช่วยเหลือของต้วนหลิงเทียนเฉินเหวยยิงหมัดออกไปดั่งฟ้าผ่าซัดเปรี้ยงลงกลางดั้งเฉินเหวยอย่างจังส่งร่างมันปลิดปลิวหงายหลังม้วนกลิ้งไปไม่เป็นท่ากลางหาว แน่นอนว่านี่เป็นเฉินเหวยแสดงความเมตตาแล้ว หาไม่แล้วมันสามารถสังหารหูเฟยได้ง่ายดายในการลงมือครั้งนี้ แต่ไม่ว่ามันจะเกลียดหูเฟยไปถึงแก่นและอยากล้างแค้นให้อาจารย์ลุงหยางหลิงของมันมากแค่ไหนแต่มันก็ไม่เคยคิดจะเอาชีวิตหูเฟยสักครั้งที่มันต้องการก็มีเพียงสั่งสอนบทเรียนให้อีกฝ่ายเท่านั้น ตอนนี้เมื่อความปรารถนาของมันเป็นจริงสมหวังแล้วมันรู้สึกล่องลอยดั่งอยู่ในห้วงฝันก็ไม่ปาน มือมันยังยื่นออกมาบิดเนื้อต้นขาตัวเองและเมื่อคลื่นแห่งความเจ็บจี๊ดแล่นพล่านถึงสมองนี่ก็เป็นคำตอบอันชัดเจน นี่หาใช่ความฝันไม่ทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องจริง บัดซบเป็นตัวบัดซบจากที่ใดเฉินเหวยที่ถูกวัดหน้าจนหงายหลังปลิวกระเด็นไปไม่นานก็หยุดร่างลงตอนนี้หน้ามันเต็มไปด้วยเลือดกระดูกอ่อนขาวๆทิ่มแทงผุดโผล่อนิจจาสายตามันหาได้มองไปทางเฉินเหวยแม้แต่น้อย ตอนนี้เหล่าศิษย์ของนิกายห้าธาตุทั้งมวลอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหนาวยะเยือกขึ้นมาจนร่างสั่น นี่ใช่หูเฟยถูกผีสางสิงสู่อยู่หรือไม่ ไม่มีผู้ใดทราบว่าตั้งแต่ตอนไหนกันแน่แต่อยู่ๆบนท้องฟ้ากลับปรากฏร่างขึ้นมาสอง ร่าง เป็นชายหนุ่มในชุดสีฟ้าและชายหนุ่มในชุดสีแดง ชายหนุ่มชุดฟ้ายังคงมีหน้าตาไร้แยแสคล้ายกับว่าต่อให้ฟ้าจะถล่มร่วงลงมาก็หาได้มีใดเกี่ยวข้องกับมันไม่ แต่อย่างไรก็ตามลึกลงไปในแววตาของมันกลับเผยให้เห็นร่องรอยความประหลาดใจที่เผยออกไม่น้อย ราวกับมันได้สังเกตเห็นเรื่องประหลาดบางประการ ส่วนทางด้านชายหนุ่มชุดแดงที่หายอึ้งกับภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนได้หันมาสังเกตเห็นสายตาประหลาดใจของชายหนุ่มชุดฟ้าข้างกายมันก็อดไถ่ถามขึ้นมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นเสียไม่ได้อะไรหรือมีอันใดผิดปกติ เจ้าสังเกตเห็นอะไรกันแน่ พลังวิญญาณชายหนุ่มชุดฟ้าที่มักเงียบขรึมในที่สุดก็ปริปากกล่าวคำออกมาเสียงของมันเย็นชาทั้งเคร่งขรึมไม่น้อย พลังวิญญาณเหรอสองตาชายหนุ่มชุดแดงสว่างวาบขึ้นมาทันใด เจ้าหมายความว่าที่หูเฟยเป็นแบบนี้ล้วนเป็นเพราะพลังวิญญาณงั้นเหรอหรือว่ามันถูกภาพมายาเล่นงานขณะที่กล่าวทวนคำออกมาชายหนุ่มชุดแดงยังอดไม่ได้ที่จะคาดเดาเรื่องราว หากทว่าครานี้ชายหนุ่มชุดน้ำเงินหาได้ตอบคำใดอีกฝ่ายเพียงลอยร่างอย่างเงียบงันทว่าดวงตาคู่หนึ่งที่คล้ายจะไร้ประกายพลันหันไปจับจ้องยังร่างร่างหนึ่ง และคนผู้นั้นก็มิใช่ใครอื่นนอกจากชายหนุ่มชุดม่วงที่ลอยกลางหาวไม่ห่างจากหูเฟยเท่าไรต้วนหลิงเทียน เห็นได้ชัดเจนว่ามันค้นพบแล้วว่าพลังวิญญาณดังกล่าวมาจากต้วนหลิงเทียน หืม ในขณะที่ชายหนุ่มชุดฟ้าจับจ้องไปยังร่างต้วนหลิงเทียนต้วนหลิงเทียนเองก็คล้ายสัมผัสได้ถึงบางสิ่งอยู่ๆเขาพลันหันขวับไปมองยังเหนือฟ้าทันที พริบตาเขาก็เห็นร่างสองร่างที่ถูกม่านเมฆเบาบางอำพรางเอาไว้ อะฝาแฝดงั้นเหรอ ถึงแม้ว่าต่างฝ่ายจะถูกกั้นขวางไว้ด้วยระยะทางอันไกลห่างหากแต่สายตาของต้วนหลิงเทียนก็เหนือผู้คนธรรมดาสามัญไปไกลโขเขาย่อมสังเกตเห็นทันทีว่าร่างทั้งสองนั่นเหมือนกันแทบจะทุกประการ โดยเฉพาะชายหนุ่มชุดฟ้านั่นอีกฝ่ายกำลังมองมาที่เขาเขม็งเชียวทำราวกับจะมองเขาได้ทะลุปรุโปร่งอย่างไรอย่างนั้น เหผู้จารึกอาคมงั้นเหรอ ครู่หนึ่งต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ถึงการกระเพื่อมเบาๆของคลื่นพลังวิญญาณและนั่นคือพลังวิญญาณที่แผ่พุ่งออกมาจากร่างชายหนุ่มชุดฟ้าไม่ผิดแน่เมื่อได้รู้เรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนเองก็อดไม่ได้ที่จะตระหนกไปบ้าง เพราะนอกจากได้รับรู้ตัวตนอีกฝ่ายแล้วต้วนหลิงเทียนยังสัมผัสได้ถึงสิ่งหนึ่งจากคลื่นพลังวิญญาณของชายชุดฟ้า พลังวิญญาณของชายชุดฟ้าหาได้อ่อนแอกว่าเขาไม่ ต้วนหลิงเทียนย่อมรับทราบดีถึงความหมายที่แฝงอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ หรือว่าทั้งสองจะเป็นคู่แฝดหนานกงที่ศิษย์นิกายห้าธาตุเอ่ยถึงก่อนหน้า ใจต้วนหลิงเทียนพลันเต้นรัวขึ้นทันใด บัดซบหากเจ้ายังเป็นลูกผู้ชาย ก็อย่าได้ใช้ลูกไม้ชั้นต่ำเช่นนี้ หรือพวกเจ้าคนของขุนเขาไม้ทำได้แค่พึ่งพาพลังภายนอกสวพันนี้กัน เฮ้อดูเหมือนจักเป็นการประเสริฐต่ออนาคตของข้ายิ่งแล้วที่ข้าเลือกออกจากขุนเขาไม้สวะเจ้าหาไม่แล้วข้าคงได้พลอยตกต่ำเสื่อมเสียไปด้วย เพราะคบหาพวกสารเลวใช้เล่ห์กลบาทเช่นพวกเจ้าหูเฟยยังคงคำรามออกมาด้วยโทสะอย่างเกรี้ยวกราด ทั้งยามที่มันแผดเสียงคำรามมือไม้ทั้งร่างของมันก็พุ่งพล่านไปมาซัดกระบวนท่าทั้งหลายวุ่นวายระรัวด้วยกลัวถูกทำร้ายอีกครั้ง เมื่อโดนทั้งหน้ามือหลังมือและรับประทานหมัดไปเต็มรักหน้ามันปูดบวมเป็นสุกรทั้งยังเลือดโชกอย่างน่าสยองท่วงท่าสง่างามและบุคลิกวางตัวสูงส่งดั่งผู้เดียวดายก่อนหน้าสลายหายไปสิ้น เหล่าศิษย์นิกายห้าธาตุเองก็ชมดูหูเฟยกลับกลายเป็นบอลเพลิงร้อนแรงพุ่งพล่านไปมาทั่วฟ้าด้วยสีหน้าอึ้งทึ่งต่างปากอ้ากว้างราวกับจะกลืนหมัดลงไปได้ในหนึ่งคำพวกมันรู้ดีว่าภาพวันนี้ที่ได้เห็นด้วยสองตาจะเป็นอะไรที่ตราตรึงไปชั่วชีวิตของพวกมัน หูเฟยจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่7ยอดฝีมือรุ่นเยาว์อันโดดเด่นแห่งนิกายห้าธาตุ กระทำตัวราวกับรบพุ่งกับภูตผีต่อหน้าศิษย์ขุนเขาไม้ทั้ง3ดูเหมือนว่าต้วนหลิงเทียนคนนั้น หาได้ธรรมดาไม่ แน่นอนว่าในบรรดาศิษย์นิกายห้าธาตุย่อมไม่ขาดผู้มีสายตาเฉียบคม ตอนนี้สายตาของคนเหล่านั้นจับจ้องมองไปยังร่างม่วงไกลห่างเท่าที่พวกมันทราบเกรงว่าทุกประการที่บังเกิดขึ้นล้วนเป็นเพราะชายหนุ่มชุดม่วงนามต้นหลิงเทียนผู้นั้น ในตอนแรกหูเฟยก็ทำตัวสูงส่งวางท่าข่มเฉินเหวยและกล่าวหาต้นหลิงเทียนและหวงต้าหนิวเป็นสวะ ยามนั้นพวกมันทั้งหลายได้เห็นสีหน้าของต้นหลิงเทียนและหวงต้าหนิวชัดเจน หวงต้าหนิวเต็มไปด้วยโทสะแค้นดวงตาแดงก่ำแทบจะสูญเสียความยับยั้งชั่งใจลงมือออกมาอย่างวู่วามแล้ว ส่วนต้วนหลิงเทียนนั้นยังคงสงบนิ่งค่อยก้าวออกมาด้วยความมั่นใจยังมองแคลนหูเฟยกล่าวถามเสียงเย็นอาศัยเจ้าคิดว่าคู่ควร ยามนั้นพวกมันเองก็บังเกิดความคิดเดียวกันกับศิษย์นิกายห้าธาตุทั้งหลายพวกมันต่างคิดกันไปว่าเป็นต้นหลิงเทียนกำลังรนหาที่ตาย นี่เพราะเขายังเด็กเกินไปไม่ว่าอะไรก็ตามยากนักที่พวกมันจะนึกว่าต้วนหลิงเทียนจะเป็นจอมยุทธมือดีถึงขั้นสยบหูเฟยได้ ทว่ายามเมื่อเรื่องราวดำเนินสืบต่อกระทั่งมาถึงจุดนี้พวกมันอดไม่ได้ที่จะต้องหันมองต้วนหลิงเทียนและประเมินสามารถชายหนุ่มผู้นี้ใหม่อีกครา ตั้งแต่ต้นที่เขาก้าวออกมากล่าวคำเย้ยหูเฟยจนถึงบัดนี้ทุกสิ่งอย่างคล้ายจะอยู่ในกำมือต้วนหลิงเทียนหมดสิ้นประหนึ่งเป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังก็ไม่ปาน ทั้งเขายังไม่คล้ายมีความหวาดกลัวอะไรยามต้องเผชิญหน้ากับหูเฟยที่เดือดดาลอันที่จริงยังเผยให้เห็นความสงบใจเย็นอย่างประหลาด และเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงจุดพิสดารยามเมื่อร่างต้วนหลิงเทียนฉากหลบหูเฟยออกไปในการโจมตีครั้งแรกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาร่างต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้ขยับออกไปจากจุดนั้นเลยแม้แต่นิดเดียวคนลอยร่างกลางหาวหยุดชมหูเฟยแสดงราวกับชมดูละครลิง แต่ต่อไม้ทวแหวนนอนหนูหลิงเทียนผู้นี้หาใช่คนที่ผู้ใดจะไปตอแยด้วยได้ เหล่าศิษย์นิกายห้าธาตุไม่กี่คนที่ตระหนักได้ถึงจุดนี้ยามเมื่อฟื้นความรู้สึกกลับมาพวกมันยังอดไม่ได้ที่หนาวสถานไปทั้งไขสันหลังเรื่องราวนี้สถานความเชื่อของพวกมันอย่างแรง และคงมีเพียงหนึ่งความคิดที่ผุดโผล่ขึ้นในใจอย่างไม่รู้ตัว พวกมันยินดีมีเรื่องกับหูเฟย หากแต่ไม่กล้าวาแวกับต้วนหลิงเทียนผู้นี้เด็ดขาด ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่โดยที่ไม่มีใครทันได้สังเกตทว่ายามนี้ปรากฏร่างชายหนุ่มอีก3คนเหินมาแต่ไกลจากขอบฟ้าด้านหนึ่งชายหนุ่มด้านขวาจับจ้องมองร่างที่ลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิงดั่งบอลไฟกลางหาวยังอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาใครกันน่า และทันทีที่ชายหนุ่มคนนั้นเห็นปฐมพลังฟ้าดินที่ควบรวมท่ามกลางสวรรค์และโลกเหนือร่างดังกล่าวหน้ามันก็เปลี่ยนสีไปเล็กน้อย250 250มังกรโบราณ เจ้านั่นมันมีพลังถึง250มังกรโบราณงั้นเหรอ มันย่อมกระจ่างแก่ใจว่าพลังความแข็งแกร่ง250มังกรโบราณหมายความว่าอย่างไร กระทั่งจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่7ก็จำต้องเข้าใจแนวคิดขั้นกลางระดับ7รวมถึงต้องใช้อำนาจเพิ่มพูนของศาสตราวิญญาณระดับ3ถึงจะสามารถเปล่งพลังความแข็งแกร่งออกมา250มังกรโบราณได้ นั่นมันคือหูเฟยชายหนุ่มที่อยู่ตรงกลางคำรามเสียงทุ้ม มันคนนี้มาในชุดสีเขียวและดูธรรมดาธรรมดาประกายพะวงเผยออกในแววตาขณะบ่นพึมพำตอนแรกข้าคิดว่าครั้งนี้ข้าเตรียมตัวมาดี จนมากพอที่จะปะทะกับหูเฟยได้หลังจากที่ข้าทะลวงผ่านไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6แต่ใครจะไปคิดว่าหูเฟยจะทะลวงไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่7แล้วเช่นนี้ หลังจากที่พึมพำกับตัวเองจบชายหนุ่มชุดเขียวก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างสะทกสะท้อน อะไรชายหนุ่มที่อยู่ข้างมันทั้งสองถึงกับเบิกตากว้างโพลงทันทีที่ได้ยินคำชายชุดเขียวสองตายังมองไปยังร่างเพลิงที่ลุกโชนกลางหาว ใบหน้าของคนที่มันเฝ้ามองบวมปูดดั่งสุกรทั้งยังมีโลหิตชุ่มโชกยับเยินอย่างถึงที่สุด ยากที่พวกมันจะโยงคนผู้นี้กับหูเฟยอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในขุนเขาไฟได้ เป็นผู้ใดกันที่ลงมือทำร้ายใบหน้าหูเฟยจนยับเยินได้ขนาดนั้น ชายหนุ่มนุชเขียวเบนสายตาจากหูเฟยไปที่อื่น ในบรรดารุ่นเยาว์ของนิกายห้าธาตุมีเพียงคนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่มันนึกออกว่าสามารถซัดจนหน้าหูเฟยแหลกยับแบบนี้ได้และนั่นคือคู่แฝดหนานกงจากขุนเขาทอง อย่างไรก็ตามคู่แฝดนั้นกันกับฝูยมักไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกันสักเท่าไรย่อมไม่มีเหตุผลอะไรที่ทั้งสองจะลงมือกับหูเฟยหนักขนาดนี้ยังไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่คู่แฝดหนานกงไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยซ้ำสายตาของมันยังค่อยๆมองกวาดไปยังร่างทั้งสามที่อยู่ไม่ห่างจากหูเฟย ในบรรดาทั้งสามมีคนคนหนึ่งที่มันรู้จักเป็นเฉินเหวยจากขุนเขาไม้ ก่อนหน้านี้มันไม่เคยเห็นเฉินเหวยอยู่ในสายตาและตอนนี้ก็ยังคงไม่แยแสเหมือนเดิม มันเลือกที่จะเบนสายตาไปมองสองคนข้างๆเฉินเหวยทันที สองคนนั้นใช่ยอดฝีมือรุ่นเยาว์ที่ขุนเขาไม้เพิ่งคัดเลือกมาก่อนหน้าใช่หรือไม่หากข้าจำไม่ผิดพวกเขาเรียกว่าต้วนหลิงเทียนกับหวงต้าหนิวสินะ สายตาของชายหนุ่มชุดเขียวเผยความระวังขึ้นมาทันใดยามจับจ้องไปยังร่างทั้ง สอง มันสัมผัสได้อย่างฉงนประการหนึ่งถึงเหตุผลที่ว่าทำไมหูเฟยถึงตกอยู่ในสภาพนี้สมควรเป็นเพราะสองคนนี้ไม่ผิดแน่ เถียนเจิ้น เจ้ามาเร็วดีนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบทว่าปรากฏเสียงใสหนึ่งดังขึ้น ชายหนุ่มชุดเขียวพลันละสายตากลับมา พร้อมหันไปจับจ้องร่างสตรีนางหนึ่งที่กำลังเหินมาจากฟ้าไกล หญิงสาวผู้นี้ก็มาในชุดสีเขียวเช่นกันนางยังแลดูสง่างามไม่น้อยถึงแม้ว่านางจะไม่ได้งดงามมากมายอะไรแต่ยังพอกล่าวได้ว่าน่ามองอยู่บ้างนับว่ามากพอแล้วที่จะทำให้บุรุษมากมายเองก็ชมชอบหลงไหลนาง ทันทีที่นางปรากฏตัวศิษย์นิกายห้าธาตุหลายคนก็หันมาสนใจทันที อะ นั่นศิษย์พี่หญิงถันฮวน ศิษย์พี่หญิงถันฮวนมาแล้ว ไม่นานศิษย์นิกายห้าธาตุหลายคนก็ละสายตาจากหูเฟยผู้น่ายับหันมามองสตรีผู้มาใหม่ในแววตาทั้งหลายยังเผยความชมชอบจอมยุทธหญิงนางนี้ไม่ใช่น้อย ต้วนหลิงเทียนที่อยู่ห่างออกไปก็หันมองไปที่นางเช่นกันและสองตาของเขาถึงกับสว่างวูบขึ้นมาผิดธรรมดาทันที เพราะพลังวิญญาณที่แผ่พุ่งออกไปเขาสามารถบอกกล่าวได้ทันทีว่าสตรีชุดเขียวนางนี้หาได้ธรรมดาไม่นางกลับเป็นถึงจอมยุทธหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6นับว่าเป็นเรื่องที่หาได้ยากไม่น้อยที่สตรีวัยเยาว์จะมีพลังฝึกปรือกล้าแข็งถึงด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6หลังจากที่เฉินเหวยเห็นต้วนหลิงเทียนหันไปสนใจสตรีผู้มาใหม่มันก็กล่าวบอกออกมาอย่างละเอียดนางคือศิษย์ส่วนตัวของเจ้าขุนเขาน้ำอีกทั้งนางยังเป็นรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในขุนน้ำอีกด้วย พลังบ่มเพาะของนางอยู่ที่หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่5หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่5เมื่อต้วนหลิงเทียนได้ยินคำกล่าวเฉินเหวยก็ส่ายหัวไปมาพร้อมยิ้มบางๆเฉินเหวย นางไม่ได้มีด่านพลังอย่างที่เจ้าคิดอีกต่อไปแล้ว อะไร เฉินเหวยเสียมาดไปทันใดเมื่อได้ยินคำกล่าวยังถามออกมาเสียงดังด้วยตกใจจะ เจ้าหมายความว่านาง ใช่ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า บ้าจริงข้าละไม่อยากจะเชื่อเลยว่านางทะลวงผ่านไปแล้ว เมื่อถูกเรื่องราวกระแทกใจจนตระหนักเฉินเหวยก็ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ หากทว่าพอมันหันมามองต้วนหลิงเทียนมันก็ค่อยยิ้มออกมาได้อีกครั้ง นางทะลวงไปหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6แล้วจะอย่างไร วันนี้หามีผู้ใดสามารถหยุดยั้งขุนเขาไม้ไม่ให้ผงาดขึ้นมาได้อีกต่อไปไม่ถ้าขุนเขาไม้ยังมีต้วนหลิงเทียน เมื่อต้วนหลิงเทียนมองไปทางนั้นเขาก็ย่อมเห็นชายชุดเขียวกับบุรุษข้างๆอีกสองคนในแววตาเผยความสงสัยเบาๆเฮ้เฉินเหวย แล้วชายหนุ่มชุดเขียวคนนั้นที่คุยกับนางอยู่เป็นใครหรือ เหตุผลที่เขาหันไปมองชายคนนี้ก็เพราะเขาตรวจพบว่าอีกฝ่ายอยู่ในด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6เช่นกัน คนนั้นคือเถียนเจิ้นจากขุนเขาดินและมันยังเป็นบุตรชายของเจ้าขุนเขาดินอีกด้วยเฉินเหวยกล่าวแนะนำ2 สัปดาห์ที่แล้วมีข่าวว่ามันทะลวงไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6นี่นับว่าไม่เท่าไหร่ แต่ที่ข้าคิดไม่ถึงก็คือถันฮวนจะตัดผ่านได้เช่นกัน ดูเหมือนว่าการประลอง5ขุนเขาครั้งนี้ จะสนุกสนานน่าดูชมไม่น้อย กล่าวจบเฉินเหวยก็หัวเราะออกมาเสียงดัง ขุนเขาทองมีคู่แฝดหนานกง ขุนเขาไม้มีต้วนหลิงเทียน ขุนเขาน้ำมีถันฮวน ขุนเขาไฟก็มีตัวบัดซบหูเฟย ขุนเขาดินก็มีเถียนเจิ้นผู้นี้ ภายใต้ความโดดเด่นของต้วนหลิงเทียนหวงต้าหนิวแลมองไปถนัดตานั่นทำให้เฉินเหวยถึงกับมองข้ามต้าหนิวที่สูงสองมีราวมีควายผู้นี้ไปเสียฉิบ แต่แน่นอนนี่เป็นเพราะเฉินเหวยเองก็ยังไม่ทราบว่าหวงต้าหนิวก็ตัดผ่านไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่6แล้วเหมือนกันหาไม่แล้วมันคงไม่กล้าคิดแบบนี้ เถียนเจิ้นนั่นมันหูเฟยไม่ใช่หรือไงแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะสายตาของถันฮวนหันไปจับจ้องหูเฟยที่ยังคงทุบลมตีเมฆอย่างเมามันไม่หยุดมือ ใบหน้าหมดจดของนางยังเผยความฉงนใจไม่น้อย นางเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหูเฟยมันถึงได้หน้ายับทั้งลงมือวุ่นวายราวคนบ้าคุ้มคลั่งเช่นนั้น แห่พอดีข้าเองก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันน่าเถียนเจิ้นยักไหล่มันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ฟุบฟุบ ทันใดนั้นเองเสียงแหวกฝ่าสายลมดังขึ้นสองร่างพุ่งลงมาจากฟากฟ้าอย่างที่ไม่ทันได้มีใครตั้งตัว มาอีกทีร่างในชุดแดงเพลิงกับฟ้ากระจ่างก็ปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนแล้วยังดึงดูดความสนใจของผู้คนโดยรอบไม่น้อย เป็นชายหนุ่มสองคนที่หน้าตาเหมือนกันไม่ผิดเพี้ยน ชายหนุ่มในชุดแดงมีท่าทางเป็นกันเองใบหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีให้ความรู้สึกสบายใจยามอยู่ใกล้ ส่วนชายหนุ่มในชุดฟ้านั้นยังคงมีสีหน้าเย็นชาไร้แยแสให้ความรู้สึกยากเข้าถึง ยามทั้งสองยืนเคียงกันหนึ่งสงบอีกหนึ่งเริงร่าแลไปช่างพิกลนักหากแต่กลับลงตัวอย่างประหลาด หานั่นศิษย์พี่หนานกงยี่กับศิษย์พี่หนานกงเฉินนี่นาตาศิษย์นิกายห้าธาตุเรืองวูบขึ้นมาทันใดต่างอุทานออกมาด้วยความตื่นใจ ศิษย์พี่ยี่สบาย ศิษย์พี่เฉินสบาย ศิษย์นิกายห้าธาตุส่งเสียงทักทายทั้งคู่กระหึ่ม เป็นพี่น้องฝาแฝดหนานกงยี่และหนานกงเฉิน กล่าวได้ว่าทั้งคู่คือศิษย์หลักของบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างประมุขของนิกายห้าธาตุและไม่เพียงทั้งคู่จะมีชื่อเสียงเลื่องลือในขุนเขาทองเท่านั้นกระทั่งในนิกายห้าธาตุเองก็เป็นที่นิยมชื่นชมกันไม่น้อย เมื่อหนานกงยี่ในชุดแดงเพลิงบรรลุถึงมันก็หันหน้ายิ้มแย้มไปทักทายเถียนเจิ้นกับถันฮวน ค่อยกล่าวแสดงความยินดีออกมาศิษย์น้องเถียนศิษย์น้องหญิงถันขอแสดงความยินดีกับพวกเจ้าด้วย ทันใดนั้นศิษย์นิกายห้าธาตุก็หันไปมองทั้งคู่ทันที ศิษย์พี่หญิงถันก็ทะลวงผ่านระดับแล้วหรือ หลายคนที่พอคาดเดาได้ก็กล่าวออกมาหึมหำ เถียนเจิ้นไม่ได้อะไรมากมายเพราะเรื่องที่มันทะลวงผ่านระดับได้ก็แพร่ออกไปตั้งแต่2 อาทิตย์ที่แล้วเรียกว่าไม่ถือเป็นความลับอะไร ศิษย์พี่ยี่ท่านรู้หรือ ถันฮวนกลับมองอีกฝ่ายด้วยความตกใจ นางไม่คิดเลยว่าหนานกงยี่จะค้นพบความก้าวหน้าของนาง เพราะสุดท้ายแล้วนอกจากเจ้าขุนเขาน้ำกับตัวนางเองอก็ไม่มีผู้ใดอื่นอีกที่ล่วงรู้เรื่องนี้ ทว่ามาตอนนี้นางกลับถูกหนานกงยี่ล่วงรู้ยังจะไม่ให้นางตกใจได้อย่างไร นางเชื่อว่าอาจารย์ของนางย่อมไม่เป่าประกาศความก้าวหน้าของนางให้ผู้ใดทราบแน่นอน